นี่คือบ้านดอนกอกนะครับตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาอาจจะเคยได้ยินบ้านดอนกอกนะครับก็อยู่ติดถนน225ชัยภูมินครสวรรค์นะครับบ้านดอนกอกก็เป็นถนนสี่เลนเบิดแล้วนะครับบ้านดอนกอก เบิ่งสภาพ ถนนหนทางบ้านเพื่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรในบ้านดอนกอกก็ หลักๆเลยก็เฮ็ดมันสำปะหลังกับอ้อยนะครับส่วนมากเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาชีพ อีกอย่างหนึ่งของบ้านดอนกอกก็คือ ไป รับซื้อบักยมเนาะครับรับซื้อบักยมแล้วก็ซื้อมาขายไปแหละครับส่วนมากเพิ่นจะ เฮ็ดธุรกิจแบบนี้เนาะครับสำหรับบ้านดอนกอกก็ออกไปหาบักยมซื้อบักยมน้ำบ้านเนาะครับแล้วก็ไปขายต่อนะครับ ถ้าเป็นหน้าบักม่วงก็ไปซื้อบักม่วง มาขายต่อครับนี่ก็คืออาชีพหลักๆของบ้านดอนกอกนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีไร่มันหลายนะครับสำหรับบ้านดอนกอกเนาะ ก็เส้นนี้จะออกไปพุ่นได้นะครับพาบ้านดอนกอกไปพุ่นก็ออกไปบ้านคุ้มห้วยทำนายนะครับออกไปห้วยทำนายได้ แล้วก็เข้าไปพุ่นไป ทางในดงได้นะครับเส้นนี้ก็เข้าในดงไปพุ่นนะแล้วก็ออกเขื่อน โป่งขุนเพชรได้นะครับเขื่อนโป่งขุนเพชรจะไปทางนี้ได้พี่น้อง จะอยู่ทางปลายเขื่อนเนี่ยจากน้อยเนาะครับมาเบิ่งบรรยากาศในโตบ้านเพื่อนว่าเป็นยังไงเนาะครับนี่คือบ้านดอนกอก ตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับบรรยากาศก็ หลากหลายมุมเนาะครับแล้วก็มีวัดที่อยู่บนเขาเนาะ บ้านดอนกอก ก็เป็นหมู่บ้านที่ มีภูเขาสลับเล็กน้อยนะครับเขาน้อยเขาใหญ่ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็แหล่งน้ำก็ มีเยอะครับสำหรับบ้านดอนกอกเนาะ นี่ครับ บรรยากาศวัดบ้านเพื่อนเนาะ ที่เหลียวเห็นพุ่นกับพุ่นนะที่เป็นเขาหม้อพี่น้องเห็นไกลๆพุ่นเนี่ย เขาหม้อก็เป็นป่าชุมชนที่ป่าใหญ่ป่าหนึ่งเนาะ นี่คือถนน225ชัยภูมินครสวรรค์นะครับอยู่บริเวณบ้านดอนกอกเด้อพี่น้อง มองขวามือเฮาใกล้ๆนี่ก็ที่เป็น ต้นบักขามนะครับต้นบักขามคาเฟ่เนาะพี่น้องผู้ใดเคยมากินเนี่ยนะครับสำหรับร้านกาแฟร้านนี้เนาะ มะขามคาเฟ่เนี่ยอยู่ขวามือทางเข้าบ้านดอนกอกนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ถนนหนทางบ้านเพื่อนเนาะครับก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับบ้านดอนกอกเนาะ บ้านดอนกอก นี่ครับ ถ้าตรงไปนี่ก็ เข้าไป ตำบลโคกสะอาดเนาะครับตัวตำบลโคกสะอาดบ้านโคกสะอาดเนาะครับแล้วก็ตรงออกไปพูนก็ที่เข้าตัวอำเภอหนองบัวระเวแล้วก็ตะเลิดไป ตัวจังหวัดชัยภูมิได้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงแลงๆ บ้านดอนกอกเนาะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องแบบนี้แหละพี่น้อง หาเลาะหาเที่ยวไปแต่ละบ้านแต่ละหม่องไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมคลิปจนจบเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยเด้อครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะลงคลิปเป็นประจำเลยนะครับ รอบหน้าสิไปบ้านใด ฝากกดติดตามไว้เลยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
บ้านเมืองศรีวิไลถูกใจชาวประชา สมบูรณ์ข้าวน้ำซ้ำปลา ชุบเลี้ยงชีวาให้ชื่น